สวัสดีครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับรถใหม่อยู่นะครับ คันที่จะส่งมอบในวันนี้เนี่ยก็คือ Honda City รุ่น V สีเงินลูน่านะครับ คันข้างหลังนี้เอง โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่ารุ่นนี้หน้าตาภายนอกภายใน แล้วก็คันนี้มีติดอุปกรณ์ตกแต่งอะไรเพิ่มบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันได้เลยปะ
สำหรับ City รุ่น V นะครับ ราคารถก็จะอยู่ที่ 609,000 บาทนะสีเงินแบบนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มราคารถนะครับCity ทุกเกรดรุ่นเลยเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1,000 เทอร์โบนะครับ อัตราเร่ง 122 แรงม้า แล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรเลย เรียกได้ว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยตอนนี้นะ แทบจะเท่ากับเครื่องไฮบริดเลยนะ สำหรับคันนี้แถมชุดแต่งรอบคันนะครับ ก็จะมีเป็นสเกิร์ต4ชิ้นแล้วก็สปอยเลอร์หลังอันนี้คือสเกิร์ตหน้านะครับ ก็จะแต้มเป็น2สีเนาะเป็นสีเดียวกับตัวรถด้วย แล้วก็มีสีดำแต้มด้วย กระจังหน้าก็เป็นแบบโครเมียมเนาะรุ่นนี้ ส่วนไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟสีส้มนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ในตัวเลยก็จะเปิดให้อัตโนมัติเนาะตอนเช้า ล้อแม็กจะเป็นขนาด 15 นิ้วนะครับลายนี้ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปของ City เลยก็จะเป็นล้อ 16 นิ้ว ตัวนี้เป็นสเกิร์ตข้างก็มีเป็นแถบดำนิดนึงเหมือนกันด้านหลัง มีไฟเลี้ยวที่กระจกข้างให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้เบ้ามือจับมีเซ็นเซอร์เนาะ เอามือสอดเข้าไปปลดล็อกได้เลย หรือถ้าจะล็อกก็กดปุ่มยางสีดำตรงนี้ ถ้ามีกุญแจอยู่ใกล้ๆ เสาอากาศแบบครีบฉลามมาให้กับตัวรถทุกรุ่นเลยนะสำหรับ City ตัวใหม่นี้ นี่คือสปอยเลอร์หลังที่ติดให้นะครับ ส่วนตัวนี้คือสเกิร์ตหลัง แล้วก็มีติดเซ็นเซอร์ 2 จุดให้ด้วยคันนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังดีกว่าห้องสัมภาระด้านหลังของ City เนี่ยก็ถือว่า ใส่บรรจุของได้เยอะมากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการของแถมเนาะมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเนาะถุงสีแดงก็จะมีสายพ่วงแบตสายลากจูงไฟส่องสว่าง แล้วก็พวงกุญแจโมดูโล หมอนรองคอนวมหุ้ม belt แล้วก็ม่านบังแดด แล้วก็ที่ปูอยู่ด้านล่างสีดำอันนี้ก็คือถาดท้าย ส่วนยางอะไหล่สำรองเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะเปิดขึ้นมาได้ ข้างในก็จะเป็นล้อกับอุปกรณ์ในการเปลี่ยนเนาะมีประแจแม่แรงไขควงครบนะครับด้านใน เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างดีกว่า ข้างในก็จะเป็นโทนสีดำปกติแบบนี้เนาะ แล้วก็ มีติดกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ คันนี้เมม 16 กิกแบบ HD เลย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็กดล็อกวางสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยได้นะ กรณีเชื่อมบลูทูธ ตัวจอสำหรับรุ่น V เนี่ยจอจะเป็นธรรมดาแบบนี้นะ ยังไม่ใช่ทัชสกรีนเนาะ ถ้าเกิดทัชสกรีนต้องเป็นตัว SV ขึ้นไป แต่ว่าตัวนี้ก็สามารถเชื่อม USB ได้บลูทูธได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคิ้วบันไดสแตนเลสโลโก้ City นะ 4 บานเลยนะครับ แผงตรงคอนโซลก็เป็นแบบนี้เนาะมีปุ่มพับกระจกข้างให้นะครับรุ่นนี้ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันใครมีตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติม inbox มาสอบถามได้นะครับที่ช่องทาง LINE @chaphonda หรือว่าแฟนเพจ Chap Honda ก็ได้ คลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ไปติดตามคลิปอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ Channel YouTube Chap Honda นะครับฝากเข้าไปกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันเผื่อมีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ